มเทวา จงมาสถิตที่ พิธี มงคล จะขอไหว้ พระพรหม ภูตผีทั้งสี่ทิศ จงมาสถิตนะตามตำแหน่งทุกแห่งหน พ่อปู่ศิวะนาคา อาจารย์คม มาทำพิธีบวงสรวงวันนี้ ให้มีชัยกันทุกผู้ทุกคน เอ่ย